insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จังหวะก้าวมีความหมายและสำคัญในการเดินเกมทางการเมือง หากมองผ่านบทบาทแต่ละขุนพล พรรคเพื่อไทยก็จะเข้าใจว่าเหตุใดเพื่อไทยจึงเดินเรื่องคว่ำร่างพรปว่าด้วยการเลือกตั้งอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ว่าเมื่อวันที่ สิบ หรือ สิบห้า สิงหาคม มองผ่านบทบาทนายแพทย์ชลน่าน ไม่ว่าด้านผู้นำฝ่ายค้าน หรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ขณะเดียวกัน เมื่อมองผ่านบทบาทของพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นใกล้ชิดที่สุด แม้จะยืนยันการเข้าร่วมประชุม แต่บนพื้นฐานที่ไม่ยอมรับสูตรหาร ห้าร้อย ยิ่งไปกว่านั้น จังหวะก้าวจากการคว่ำร่างพรปว่าด้วยการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยก็สัมพันธ์กับการรุกไล่และกดดันในเรื่องอายุ แปด ปีในการดำรงตำแหน่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป้าหมายของการนับ แปด ปี การเดินเกมในเรื่องสูตรหาร หนึ่งร้อย ด้วยการจับมืออย่างหลวมๆกับ สองร้อยห้าสิบ สว และพรรคพลังประชารัฐ ปลายหอกพุ่งใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตรงยอดอกไม่ว่าจะมีความพยายามพลิกพลิ้วและใช้อภินิหารทางกฎหมายอย่างโลดโผนพิสดารจากด้านพลเอกประยุทธ์ก็จะเห็นถึงระเบิดที่รออยู่ตลอดสองรายทาง หากสามารถหลุดพ้นจากเงื่อนไข แปด ปีในตำแหน่งนายกได้ก็ต้องพบกับปราการสูตรหาร หนึ่งร้อย และการเลือกตั้ง ภาพของพลเอกประยุทธ์จากคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป คือภาพของนักการเมืองที่มาลอกมาแลกร่อแร่ด้วยบ่วงแห่งจริยธรรม สำนึกไม่ใช่ภาพพลเอกประยุทธ์ในห้วงการเปิดบทเพลง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน หลังรัฐประหารเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากแต่เป็นภาพของนายกที่พร้อยไปด้วยรอยแผลและความล้มเหลวอย่างชัดเจนตลอด แปด ปีที่ผ่านมาการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ภายใต้ยุทธการร่วมระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยจึงแทบไม่เหลือความหวังให้เกิดความมั่นใจไม่ว่าเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคไทยภักดี เนื่องจากเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือบทขยี้ทำลายและอัปเปหิพลเอกประยุทธ์ออกไปจากวงจรเพื่อสร้างเงื่อนไขแห่งการปรองดองสมานฉันท์ขึ้นมา ภาพการเมืองพลังประชารัฐเพื่อไทยกับการเมืองเก่ามีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐและเพื่อไทย เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อลงพื้นที่จุดชุมนุมมวลชนอย่างคึกคัก ขณะเดียวกันก็เป็นการอาศัยความคึกคักนั้น ประกาศยุทธศาสตร์ เช่น ตีหนูไล่งูเห่าที่ศรีสะเกษของเพื่อไทย การเดินทางไปชลบุรี ไปสมุทรปราการ หนองคาย ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ รวมถึงการขึ้นเหนือล่องใต้ของภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ สังคมได้สัมผัสถึงความพร้อมและการปรากฏขึ้นของมวลชนที่อบอุ่นคึกคัก เพียงเห็นการจัดสถานที่เวทีปราศัยพร้อมกับตระเตรียมเก้าอี้จำนวนหมื่นไม่ว่าที่ศรีสะเกษที่พิจิตรหรือชลบุรีก็ตระหนักในรากฐานที่แน่นหนาทางการเมืองจำนวนเก้าอี้เป็นหมื่นถือได้ว่าเป็นภาพที่เด่นชัดก่อนการประชุมและเมื่อการประชุมเริ่มขึ้นก็เห็นมวลชนในเสื้อทีมสะพรึบยิ่งประจักษ์ในความพร้อมด้านมวลชนและจัดตั้งเบื้องหน้าภาพทั้งหมดสร้างอนาคตไทยรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทยคิดอย่างไรเนื่องจากชัดเจนว่าภาพนี้พลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และเพื่อไทยเป็นภาพของการเมืองเก่าที่อยู่บนพื้นฐานของเรื่องหัวคะแนนบนฐานการจัดตั้งระบบอุปถัมภ์ผ่านอิทธิพลบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดซึ่งหมายถึงเงินทุนจำนวนมหาศาลการเมืองแบบนี้ยังเป็นเหมือนเคยที่ผ่านมาเมื่อหลายสิบปีก่อนหากประเมินผ่านพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เพื่อไทยก็พอคาดหมายได้ว่าการเลือกตั้งระบบเขตจะยังคงกำหนดหมายได้อย่างค่อนข้างแม่นยำว่าใครเป็นใครในแต่ละพื้นที่การพลิกผันจะเกิดขึ้นก็เกิดจากบัญชีรายชื่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ